ทีนี้มาถึงเรื่องการยุบสภา มีคำพูดหนึ่งที่พูดกันบอกว่าถ้ายุบสภาแล้วเนี่ยพรรคประชาชนจะมาเต็งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยทุกคนหวาดกลัวกัน พี่เทพไทยคิดว่าพรรคส้มน่ากลัวขนาดนั้นเลยฮะเขาจะแลนสไลด์ถล่มทลายมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนที่นั่งในสภาหรือเปล่าครับ
คือพรรคส้มพรรคประชาชนจะแลนสไลด์หรือไม่เนี่ยมันก็อยู่ที่เงื่อนไขของฝ่ายอนุรักษ์นิยมสร้าง ให้เขาได้คะแนนนิยมสูงขึ้นหรือไม่ นะครับ วันนี้เนี่ย พออุ๊งอิ๊ง ไป เปิดประเด็น แล้วก็ไปพูด จนคลิปหลุด คนก็ไม่พอใจ นะครับคนไม่พอใจรัฐบาลอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยคะแนนพรรคเพื่อไทยก็ตกรูดเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
พรรคร่วมรัฐบาลต่างๆยังเกาะรัฐบาลชุดนี้อยู่ไม่ยอม ถอนตัวคะแนนก็ลดลง
อืม
มีพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวที่ถูกไล่ออกแต่ว่าฉวยโอกาสจังหวะ คลิปหลุดพอดีเขาก็ถอนตัวออกมาก่อนคะแนนเขาก็สูงขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขาอยู่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ ก็ได้โอกาสเพราะฉะนั้นพรรค ประชาชนเขาก็ได้คะแนนมาจาก ผล การกระทำของรัฐบาลและก็พรรคร่วมรัฐบาล ทำให้เขาได้ถึง สี่สิบ หก จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เขาขาดอีก สามเปอร์เซ็นต์ เขาจะแลนสไลด์แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ประเมินแล้วแหละว่าถ้ายุบสภาตอนนี้ เลือกตั้งตอนนี้ พรรคประชาชนก็สามารถที่จะเป็นที่หนึ่งแน่นอน แต่ว่าจะแลนสไลด์หรือไม่เนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องลุ้น และถ้าหากว่ายุบสภาตอนนี้ สภาพการเมืองจะแบ่งขั้วเหมือนกับปีสามห้า ที่เขามีพรรคเทพพรรคมาร จากปีสามห้าทับหนึ่ง แล้วมาเลือกในสามห้าทับสอง อันนี้ก็เหมือนกันมันจะเกิดสภาพแบ่งขั้วเป็นพรรคขายชาติ ก็คือรัฐบาลชุดนี้
อืม
คือพรรคเพื่อไทย ที่ไปเจรจากับสมเด็จฮุนเซนในลักษณะขายชาติ พรรคร่วมรัฐบาลที่ยังสนับสนุนพายเรือให้โจรนั่ง ก็จะเป็นพรรคขายชาติด้วย
อ
ในขืณะที่พรรคฝ่ายค้านก็จะเป็นพรรค
ม
รักชาติ เมื่อเลือกกันระหว่างพรรครักชาติพรรคขายชาติแน่นอนที่สุดพรรครักชาติก็ชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พวกรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยก็เลยไม่อยากจะยุบสภายืนกระต่ายขาเดียวยังไงนายกลาออกยังไงก็นายกลาออกให้ถอนตัวก็ได้แต่ว่าข้อเรียกร้องไม่ทะลุไปถึงการยุบสภาและพรรคการเมืองทุกพรรค ก็ยังไม่อยากจะยุบสภาแม้กระทั่งพรรค ภูมิใจไทย ที่ประเมินแล้วว่าถ้ายุบสภาเขาก็ไม่ได้เสียเปรียบเขาคงได้เปรียบแต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะยุบ เราจะเห็นจากชาร์ต ของพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาเมื่อคืน ที่บอกว่า อยากจะ ให้ลาออกเป็นชาร์ตสีเขียว และอยากให้ยุบสภาเป็นชาร์ตสีเหลือง แล้วก็ รัฐประหารเป็นชาร์ตสีแดง แสดงให้เห็นว่าถ้าลาออก เขียวตลอด นะครับเห็นด้วย แต่ว่าถ้าจะยุบสภาก็ห้าสิบห้าสิบ ก็เป็นสีเขียวแต่ว่ารัฐประหารก็เป็นสีแดงก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นพรรคที่ เห็นด้วยกับการยุบสภาก็มีพรรคเดียวคือคือพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนก็ประเมินแล้วว่าถ้ายุบสภาเขามาที่หนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมกลัวผีสีส้มเนี่ย จนขี้ขึ้นหัวแล้วตอนนี้
จริงๆผีสีส้มเนี่ยถามพี่เทพไทจริงๆคือคนไทยเขามองทะลุไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคประชาชนทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่เต็มที่กรณีของตั๋ว พี เอ็น ของนายกเนี่ยคุณวิโรจน์ก็ไม่เอาไปฟ้องปปชไปศาลรัฐธรรมนูญสุดท้ายแล้วค้านกันแทบเป็นแทบตายเรื่องก็จบแล้วก็ไม่มีอะไร นายกก็สวยๆไม่ระคายผิวเลยฮะผิวเกลี้ยงเหมือนเดิม
พรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพรรคฝ่ายค้านมืออาชีพ เขาเป็นพรรคการเมืองใหม่ แล้วก็ไม่มีบทบาทในการ เป็นฝ่ายค้านเลย ไม่มีประสบการณ์ไม่มีเทคนิคและก็ไม่มีศิลปะในการสร้างแนวร่วมเลย เราก็จะเห็นได้ชัดอะ ว่าหลายๆอย่างนะ สิ่งที่พรรคประชาชนไม่ควรพูด ไม่ควรทำแต่ก็มาพูดให้เสียคะแนน ล่าสุดเนี่ยเนี่ยไอไอไอเรื่องชุมนุมเนี่ยอยู่ๆก็มาออกแถลงการประณาม การชุมนุมว่าเรียก ทหารเปิดทางรัฐประหารทั้งทั้งที่ในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีมวลชนของพรรคสีส้มด้วย คือกลุ่มที่ยุบสภา
อืม
จริงๆเนี่ยพรรคสีส้มเนี่ยพรรคประชาชนไม่ควรที่จะ ออกแถลงการประณามก็ได้ แค่ออกมาแสดงจุดยืน ว่าพรรคประชาชนเนี่ยไม่เห็นด้วย กับการ รัฐประหาร ไม่สนับสนุนการรัฐประหาร เพราะไม่จำเป็นที่จะออกมาประณามทั้งทั้งที่ม็อบเนี่ยมันมีความหลากหลายออกมาเช่นนี้ก็ทำให้ขาดแนวร่วมไงทำให้คนที่เขาไม่ได้คิดเรื่องรัฐประหารเนี่ยเขาโกรธ เเพราะฉะนั้นคุณจะเสียคะแนนไปเปล่าๆทำให้คนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ คุณต้านรัฐประหารคุณร้องเพลงคีย์เดียวกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ที่เดียวกันฮะ
คุณเป็น ดีเอ็น เอ เดียวกันกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าหรือพวกเดียวกันหรือเปล่าทั้งทั้งที่คนตั้งข้อสงสัยและคลางแคลงใจหวาดระแวง ว่าพรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยพวกเดียวมากันด้วยซ้ำไปอันนี้คุณก็มาตอกย้ำเสียอีก รวมไปถึง การที่พรรค ภูมิใจไทยร้อนวิชา จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธาร
ใช่
คุณก็บอกว่าค่อยมาพิจารณาดูก่อนเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นอาวุธสำคัญ กลัวจะเสียโอกาส จริงๆเรื่องนี้เนี่ยพรรคประชาชนไม่ควรที่จะแสดงอะไรเพียงแต่บอกว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยกัน เออไม่ต้องสาธยายเลยบอกเมื่อมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันใหม่ๆอย่างเนี้ยทำงานก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกันเดี๋ยวก็เชิญมาคุยทำความเข้าใจกันไอ้อย่างเนี้ยมันจะได้คะแนนดีกว่าเมื่อไปดิสเครดิตเขา หลายครั้งผมเห็นพรรค ประชาชนแสดงบทบาท ในลักษณะที่ไม่คิดให้รอบคอบ แล้วทำให้เสียแนวร่วม นะครับ
กลับมาที่นายกแพทองธารนิดนึงฮะวันนี้หมอนิติจาบอกว่าเออคุณแพทองธารเนี่ยมารับตำแหน่งนายกเนี่ยในวันศาสตร์จีนซึ่งเป็นวันที่นรกเปิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย เออ คุณแพทองธารก็อาจจะต้องตกนรกฮะหรือว่ากลับไปนรกหรือว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคิดว่าคุณแพทองธารเนี่ยจะรอดไหมฮะวันพรุ่งนี้ที่จะศาลจะตัดสินนะครับ
คือถ้าดูรูปการ ดูสถานการณ์แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ย เชื่อว่าศาลจะรับศาลรัฐธรรมนูญนะจะรับคำร้องของประธานวุฒิสภา และส่วนข้อสองที่ สั่งให้ นายกแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่
ยุติ
หลายคนก็วิเคราะห์ว่า อาจจะไม่สั่ง หรือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าสำหรับผมถ้าดูรูปการแล้วดูสถานการณ์ดูบริบททางการเมืองดูกระแสสังคมดูกระแสโซเชียลดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผมก็เชื่อว่าศาลรับ และก็สั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ
ม็อบจะเดินต่อไหมฮะถ้าศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่นายกยังไม่ออกยังนั่งกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ ม็อบจะเดินไปข้างหน้า
ศาล เมื่อศาลสั่งแบบนี้ผมก็เชื่อว่า ม็อบเขาก็ เคลื่อนไหวอยู่แล้ว เคลื่อนไหวอยู่แล้วเขาก็อาจจะยกระดับหรือไม่หรือจะเปลี่ยนรูปแบบการชุมนุมอย่างไรหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่คณะกรรมการ จัดการชุมนุมเขาจะวิเคราะห์
อือฮึ
แต่ว่า ถ้าหากว่านายกยังอยู่ นะครับในตำแหน่ง ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขข้อเรียกร้องของม็อบเพราะม็อบเขา เรียกร้องก็คือหนึ่งนายกต้องลาออกสองพรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวถ้าไม่ทำตามเงื่อนไขอันนี้ เขาก็คงยังเคลื่อนไหวต่อไปนะครับ
คำถามสุดท้าย พี่เทพไทยอยากจะบอกอะไรกับท่านนายกไหมครับ
ก็บอกว่า หลายคนก็กลัว ว่าถ้าหากว่าการชุมนุม แล้วก็เรียกร้องให้นายกลาออกให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัว แต่ว่านายกไม่ลาออกไม่ยุบสภาพรรคร่วมรัฐบาล ก็ ไม่ถอนตัว ผมก็เกรงว่า มันจะเจอทางตัน และคุณก็ปฏิเสธ ว่าไม่เอาแล้ว การรัฐประหารทุกคนรังเกียจทุกคนได้ข้อสรุปว่ารัฐประหารไม่ใช่ โจทย์ไม่ได้ตอบโจทย์การแก้ปัญหาของประเทศชาติ เมื่อ คุณไม่เอารัฐประหารและก็ไม่อยากให้เกิดรัฐประหารเกิดขึ้น คนที่ ปลดล็อกแก้ปัญหาไม่ให้เกิดรัฐประหารเนี่ยได้ดีที่สุดก็คือรัฐบาล เพราะฉะนั้นง่ายนิดเดียวถ้าไม่อยากจะให้เกิดรัฐประหารนายกอุ๊งอิ๊งลาออกหรือยุบสภา ถ้ายังดื้อยืนกระต่ายขาเดียวดื้อดึงไปเหมือนกับรัฐบาลรักษาการคุณยิ่งลักษณ์ มันก็ต้องเจออำนาจนอกระบบเข้ามาควบคุม เพราะภูมิคุ้มกันประชาธิปไตยไม่ให้เกิดรัฐประหารที่ดีที่สุดวันนี้ฝากไปถึงนายกแพทองธารว่าหนึ่งคุณลาออกโดยด่วนสองประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนสองข้อนี้คุณเลือกอะไรก็ได้เชื่อว่าจะป้องกันการรัฐประหารได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เทพไทนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ ฟังพี่เทพไทพูดอาจจะต้องใส่เสื้อสีเขียวไปสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับจนกว่าท่านนายกจะลาออกหรือประกาศยุบสภานะครับเพราะไม่งั้นสีเขียวมาแน่เลยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ กับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความลับความลับ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ